ကဘီယူၤဟဲဧါ.
မ့ၢ်ဘၣ်.
အပၢ်မ့ၢ်ကဘီယူၤသီၣ်.
မ့ၢ်ယမုၢ်ဃ့ဃ့. ကဘီယူၤဟဲအမုၢ်ဃ့.
ไป ไป ပၢ်ဒီးပဟံးဘၣ်ဃိလၢ
ฮิบาเตเจ มากยอพุ่มพควาตาบอ
Pasa visa.
สาอุสลกุมายอคือนี่จะปะมีที่จะปะ ประกอบเอาไปเสียก่อน เลยเราไปชุบพัดจอโอ้โอ้ เสียก่อน เจ้าวันที่ก็
โอ้ ฮัลโหลถือข้าเทียเนาะ
เฮลถือแค่นี้เหรอ
ให้ถอยที่ปู มันน่าจะมีชักก็
นี่
เนาะ
ว่าให้มันหนักขึ้นหนักก็ แค่บ่ตัก ที่เหลือได้ตักให้ว่าที่ดาเซตาบา แค่บ่ดอกพอดีพอสะสะอุสะจีตาบ่มาเพื่อสะสะวุยสะอุระหอบ่ มาเพื่อ ตักให้ตันนาเธอที่ตาเซตาเลตาเกตา ชุบะโตขบะโต เชงคือเชกดเชงโลพอดีพอสะมาเพื่อเฮกับเทวช่วยนะบ่ซีก็จ่อโจ
เกย
ก็ปี เรื่องก็
แต่บ่จะบ้านเลยมาจะมาแล้วเว้ย เลยมาบ้านเราออดอุปะ อุปะ
บานุลาบาเรนเล บาลา พอลาโอบาคุยคุบาเล บาเลเลตา
อาจารย์มาโทษขอชุดไปเลยประบ้านเลยละก็เพื่อสวัสดีครับ
นี่พอดีตาเอาตัว บาเลยชุกเลยชุกเลยคือ ที่เราเชื่อว่าจะเจอมา ที่นี่มาก็จะลาวิตาบาตาลาปอ ที่นี่เจมานี่เจอ 那个要把个要把个，也是的在这吧是吧在那样，或者不在。
เลยคือปลาว่าบะที่แต่เราล่อจะดูบ่จ้า ถ้าคือปลาว่าตะเคยดางูจิ กลาตาบ่นักคือนักโลบ่ทักกี่นี่ คือนักโลบะก็ลีบะ ทักกี่คือปะคานี่เย บะคาที่
Ba nan ti le khin o ba ka ku ba ba ni khel le khin ko o ba ka ba yu le ne ko re kho ta phi ta ni ba a ba kho tu na ju na tu ya tu ku ma ya.
โอเลย ที่ว่าคือสิตื้อโอ เฮลโลบ่ เฮลโลโอก็ดอปู เฮลโลเลยปูโอดอ ปู ปูอัตลอตาเกลวดอ อัตลอตาเกลบู อาเซียดอเอเซียดอสู้หลอดพลาแล้วก็ ตะกุยเดียแม่บุพแม่สะพู แค่อุดอเซียดอ เยเละเยเละตาลอตาเกล หาคือกัวดอปาเตดอกุยดอ ปาก็เตกลาตา ดอ เยดอสิญาติโกตานอมือดอโอลาโบคันนี้ มาที่ซีนอมือ
ที่อันตาดอเลมาแล้วไปเห็น เป็นมาเลือก
Ula
ก็ กระเด็น
ke chune ma ba ke chune ke ko chu ni ke chu ta chu
โอ้ดอยกี่ละ
e ma ni ke chu.
กี่ละ
ตาโดดเกี่ยวนี่พวกคือ ตาโดดว่ะ ဖုနေဟဲလခါ ဖုနေဟဲလိုလေဘောမာစုမာစာယော
အိုမဘိုင်အိုမဘိုင်အိုတကဲပြေလာအိုကိုဝီကလည်းအိုမဘိုင်ငါလည်းတမတလာတာအာဘာလာတာချူတာချလာနအိုဘာဘာ
အဖုနေဟဲ့လေယာ
ဟဲ့က
မမ
ဟဲ့မဆိုတကြော
แค่ก่อนนะแล้วหาคนเนี่ยเป็นยก็ไปชุมนรอบบาคาเลเป็นยคู่ใจคู่เปนเป็นยก็บะเลก็ฮีเดล
耶耶吧，也该吧，你会不会下来？
你也这个算就对天那考。
แต่ยากจะเตที่นอขอก็แต่เลยตามมาเนี่ยก็แต่เป็นยให้มาเลยแกบอก
ว่าจะจะเราที่ก็ว่าจะเราเนี่ยก็ที่ว่าก็ เราฟังอารมณ์ฟ้าแล้วก็ที่เรา ผมปรับเพียวมาแล้วก็เพียวที่ว่าดูกันก็วันว่าเราฟ้า เราก็พูดก็ได้แล้ว
พื้นโนเลที่คีนี่ให้รอเล่นกว่ากะจะคือดีโซกันโนเลที่คีกว่าจะลวกเกลวะกว่าจะ
โซก็มามันจะดีโซมา เราเล่นที่พวกก็จะพูดว่าจะพิจารณา เลือกคือเสียจะมาบ้าจะออกบ้าจะเล่บ้าจะหนีบ้า มาเล่มาจะหนีบ้ามาจะออกบ้า มีจะมาแต่นั่นมีบ้าสามูบ้า เลือกคุยเลยก็จะไปแล้วเนี่ยเราจะฉีดดอกลอด ตาออเลือกมาแต่แล้วก็แบบว่าหล่อนเนี่ย ไปเห็นว่าจุกแค่เหลือก็จะเป็นไงเนาะเห็นว่าแค่เหลือ
ဖံဟဲဆ့ၣ်နီၤသ့တရံး ဖံဟဲဟ့ၣ် ဘုကံဘုဝ့ ဖံဟဲဆ့ၣ်နီၤသ့ တီမလီ ဖံဟဲဟ့ၣ် ဘုမုၢ်ဘုဖီ ဖံဟဲလံလံ ဖံဟဲလံ လူဆၢဆီဆၢဒီးပအံၤ ဖံဟဲမၤမၤ ဖံဟဲမၤ လူဆၢဆီဆၢဒီးမ့ၢ်ဝါ ဖံဟဲဖံခူနံၤဖးချဲ ဖံကယၢထံကယၢဖဲ ဖံဟဲဖံကူနံၤသိမီ ဖံကယၢထံဖံတိပီ။